สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้รายการคนหาเรื่อง เป็นครั้งแรก หลังปีใหม่นะครับ คลิปนี้คงเป็นคลิปแรกที่ รายการคนหาเรื่อง จะนำเสนอเรื่องราว ข่าวคราวซึ่งเป็นที่ จับตามองของประชาชน ในประเทศไทยของเราครับ คงไม่มีเรื่องอะไรซึ่ง หลายคนบอกว่าเราก้าวข้ามท่านไม่ได้ ก็คือ การได้รับทราบข่าวสารต่างๆของ ท่านนายกทักษิณชินวัตร เรื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามข่าวกันนะครับ ทักษิณชินวัตรเปิดใจเป็นครั้งแรกในวันปีใหม่ 2564 อ่านการเมืองไทยยังไม่ไปไหน หากรัฐธรรมนูญยังไม่ได้รับการแก้ไข แนะใช้ฉบับปี 40 เป็นหลัก เปิดทางคนคุณภาพเข้าการเมือง ยืนยันตัวเองวางมือทางการเมืองแล้วอายุเยอะอยากกลับประเทศมาเลี้ยงหลานห่วงใยคนไทยและเคารพสถาบันสูงสุด ผมรุ่นแก่มากแล้วเจอรุ่นเด็กๆนักข่าวรุ่นแก่ๆสมัยผม ไม่เหลือแล้วมั้งครับ สมัยผมเข้าวงการเมื่อ51ปีนักข่าวตอนนั้นก็20กว่าๆดร.ทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนที่23ซึ่งเคยครองอำนาจนายกรัฐมนตรีครบ4ปีเต็มเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ทักทาย ในช่วงปีใหม่ 2564 ผ่านวิดีโอคอลเพื่อให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน เขาออกตัวก่อนให้สัมภาษณ์ว่า จริงๆผมเคยป่วยโควิดและทำมาหากินกับโควิดก็เอาวิชาการมาคุยกัน ไม่ต้องการจะวิจารณ์การทำงานของรัฐบาล เพราะผมเป็นประชาชนหวังดีต่อประเทศชาติและห่วงใยประชาชน ถ้าถามอะไรที่เป็นความรู้ยินดีให้ความรู้อย่างเต็มที่ ในฐานะที่เคยเป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทย พรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งในปีพ.ศ. 2544 และปี 2548 ด้วยวัยย่างเข้าปีที่ 72 เขาวิเคราะห์ถึงการเมืองไทยในขณะนี้ว่า ฝ่ายการเมืองต้องมีคุณภาพถ้าการเมืองดีคุณภาพของคนก็จะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นถ้าการเมืองไม่ดีคนมีคุณภาพก็จะถอยลงไปไม่อยากเข้ามาการเมืองต้องแข็งแรงมีความเป็นธรรมเป็นประชาธิปไตยจริงๆ ถ้าการเมืองไม่เป็นธรรมคนดีๆไม่กล้าเข้ามาคนที่ไม่มีอะไรจะเสียก็จะกล้าเข้ามา สมัยผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมอ่านหนังสือผมพยายามอยู่เรื่อยถ้าใครคิดจะเปลี่ยนแปลงจะต้องเล่าการเปลี่ยนแปลงให้ประชาชนเข้าใจแล้วเดินไปด้วยกันว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนี้ดีอย่างไร ประชาชนเขาคิดเป็นเขาเห็นด้วย เขาคล้อยตามได้ก็จะเดินไปด้วยกันแต่ว่ามันสั่งไม่ได้ ในโลกยุคใหม่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กแข็งแรงประชาชนเรียนรู้หลายทางทุกอย่างต้องเป็นความจริงอย่าโกหก อย่าเอาเรื่องไม่จริงมาคุยกันทุกอย่างมีการบันทึกหมดการรู้จริงพูดจริงเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการ ธรรมชาติมนุษย์ต้องคิดถึงตัวเองก่อนอยู่แล้วถ้ายังมีความขัดแย้งอยู่เรื่อยๆเด็กมองไม่เห็นอนาคตวันนี้ไม่สามารถปกปิดได้ว่ามึงอย่ารู้เรื่องนี้สิวะ ไม่ได้หรอกเขารู้หมดเขาสามารถรู้ประวัติศาสตร์รู้อนาคตปัจจุบันจากการเข้า Google และอินเทอร์เน็ตวันนี้ผู้ใหญ่จะต้องอยู่บนโลกความเป็นจริง อยู่บนโลกที่อนาคตจะเปลี่ยนไปต้องเข้าใจอนาคตไปทางไหนอย่าอยู่ในโลกอดีตมากนักอดีตเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ไม่ใช่สิ่งที่หลงไหลเรียนรู้ได้ไม่ต้องหลงไหล ส่วนการชุมนุมของคนรุ่นใหม่ในรอบปีที่ผ่านมาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ ดร.ทักษิณระบุว่ามีคนมารวมตัวกันสะท้อนความคิดเห็นเป็นสิ่งที่เราควรรับฟังแต่อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อธิบายกันไป บางทีเราฟังคนอื่นมากเกินไปมันก็เกิดการต่อต้านหรือไม่ฟังก็เกิดการต่อต้านโดยที่ไม่มีเหตุผลก็ไม่ได้ทุกอย่างจำเป็นที่จะต้องมีเหตุผลใครพูดอะไรลองมาฟังดูทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็อธิบายว่าไม่ถูกต้องที่เรียกร้องเช่นนี้มันทำไม่ได้ ส่วนการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงนั้นดร.ทักษิณตอบทันทีว่ามีอะไรคิดไม่ออกก็ต้องคิดถึงผมไว้ก่อนเมื่อถามว่าคนในตระกูลชินวัตรยังมีผู้นำทางการเมืองหรือไม่ดร.ทักษิณตอบว่าพอก่อนครับต้องร้องเพลงเจ็บนี้อีกนานถามว่าได้คุยกับยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ว่าพร้อมจะกลับประเทศไทย ดร.ทักษิณระบุว่าพร้อมไม่พร้อมถามว่าคนเราออกไปอยากกลับประเทศไหมผมอยากกลับมาอยากมาเลี้ยงหลาน3คนกำลังจะได้คนที่4เดินหน้ามีความรู้สึกอยากเลี้ยงหลานแล้วแก่แล้วไม่ได้คิดอะไรมากเป็นเวลา12ปีแล้วที่อดีตนายกรัฐมนตรีผู้นี้ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน ตอบอย่างทันทีหากได้กลับบ้านยังแผ่นดินเกิดว่าแน่นอนครับอยากเลี้ยงหลานวัยนี้เป็นวัยที่ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ได้ฟังความในใจของท่านอดีตนายกดร.ทักษิณไปแล้วท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านแต่นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุด ในปีใหม่ 2564 ท่านย้ำว่าท่านแก่แล้ว ท่านอยากกลับบ้านไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เชื่อหรือไม่ คนหาเรื่อง ราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ สวัสดีครับ